สวัสดีตอนเที่ยงครับ โอ้แม่ครัวได้อะไรกินข้าว
ผัดถั่วใส่หมู
โอ้แม่ครัวของทีมงานเรา อู้ ผัดถั่ว ใส่หมูสุกหรือยังนี่
สุกแล้ว
จริงบ่ ห่วย คือบ่ต้มให้มันเปื่อยแน่
เปื่อยแล้วเดี๋ยวผักมันเปื่อยเกิน
บ่ นี่แม่ครัวเราทำกับข้าว วันนี้ได้ผัดหมู แล้วก็ทอดไข่ ทอดไข่นะครับ ทอดไข่เจียวไข่ดาว ใครอยากกินก็ลงมากินเลยครับไม่มีคำว่ารอกินพร้อมกันครับ เพราะว่ายังวิ่งงานกันอยู่ นู่นครับ ไม่มีใครจอดนะครับงานนี้บอกเลยว่าต่างคนต่างอยากได้เที่ยวเยอะครับ น้องจอยก็ให้ทอทงไป ขับแทนครับก็ลงมาทำกับข้าวรอก่อน เดี๋ยวจะซูมมาให้ดูฝั่งนู้นนะพ่อครัว ทีมงานเสียศูนย์อยู่ฝั่งนู้น ก็ได้อะไรกินนะ
อะไรนะพี่เราบอกว่าอะไรนะ ผัดอะไรนะพี่เรา
เออ เออ ปาดโอ้ยเสีย มา ปาดโอ้ย ฮะ
ผัดไก่ใส่หมูอ่ะ
ได้อะไรนะ อะไรนะผัดไก่ใส่ไข่ อ๋อผัดไก่ใส่หนู โอ้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆแล้วกันไป
ผัดไก่ใส่อะไรนะใส่หมู
อันนั้นพ่อครัวอยู่คนเดียวครับเดี๋ยวพาไปดูไป อยู่กันใกล้ๆครับ ทีมงานเราก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เรากาง กางเต็นท์ครับอยู่ ใต้ต้นนี้เลยอาศัย ร่ม ไม้เขาเรียกว่าดำตรายดำตรายด้วยนี่ ไม่ต้นตรายกับต้นตะแบงนะ นี่ทีมงานเราจะอยู่ตรงนี้ครับ หลายๆทีมงานก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นมันจะโดนฝุ่นหน่อยนะ ฝั่งทางนู้นอะทางออกทางรถวิ่งฝุ่นเยอะ นู่นครับ <coughs> อันนู้นฝุ่นเยอะครับทางนั้นนะ ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะนะ ไป ไปดู พ่อครัวทีมงานเสียศูนย์กันหน่อย โอ้เขาจะได้เวลาเดินไปขายขายของเลยแล้ว ได้เวลาเดินไปขายข้าวกล่องครับ โอ้ กำลังตักข้าว โอ้ ผัดอะไรนี่
ผัดผัดไก่ ผสมหนู
ไก่ผสมหนู
อืม
มีขิงด้วย
ครับ
โอ้
เอาไปปลื้อ เดี๋ยวขับรถเงาเงามันหลับดิ
นี่
ให้มันตื่นหน่อย
อ่าโอ้ดูทีมงานเขา แพ็กใส่กล่องเหมือนจะไปขายข้าวกล่องอย่างนั้นแหละ
ขนมตะโก
ฮะ
ขนมตะโก
นมตะโก นี่ไม่ได้ทำอะไรครับวันๆนี่เราทำกับข้าวอย่างเดียวสบายยัน
บาย เราโมเพโคงมันมาเอง
เราไม่ได้เลย
มานี่เลย จะไล่ผู้บุกรุก
<laughs> ไล่อะไรพูดรุก
ลาง
พอ นี่ขับรถอะไรไปขับสี่ประตูไว้ปะ
ที่ตู้ของคนขับรถดำดิ
บอ
ทุ่งเลย
เดินไปเลย ทำไมไม่ฝ่ารถดำไปนี่ ว่ามันฝุ่นเนาะ ไป
เขาไม่ค่อยอยากเปิด
มันเที่ยงแล้วเนี่ยเขาหิวข้าวแล้ว
มันข้าวเช้าดี
บอ ไป นี่ตามมาเลยครับ ไปส่งกับข้าวแล้ว โอ้แน่นอนเอ้ยพ่อครัวนี่
ฮะ
แน่นอนแน่นอน ว้า
อยากชูใส่ดักดูจะเอา
ฮะ
อยากชูให้ใส่
ให้ใส่อะไร
รถเอา
อาจารย์ช่วยใส่ยอดสะเดา <laughs> เฮ้ยนี่เอาอันนี้ง่ายกว่าเนี่ย
นี่
<laughs> แม็กนี่เด็ดเอาเนี่ยยอดอ่อนๆนี่นะ
นี่นะ
เออนี่ นี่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 ไปผัด
มันต้องใส่แต่นั้นต้องไปซื้อจานน้ำตาลก่อน
อืม เอาผัดอันนี้เลยให้กินน่ะใส่ปลากระป๋อง สุดจัด เนี่ยแวะไปถามแม่ครัวทางนี้ก่อนได้อะไร โอ้ทางนี้เดี๋ยวก็เดิน เหมือนหนูเดินแล้วในที่นี้เสือเคล <laughs>
ได้เปรียบเขาเนี่ยขับรถสองคน
ฮะ
ให้เปรียบเขา
ได้เปรียบแล้วเนาะ
ยูต้องจ่ายสามเรงนะนี่
อืม
อะไรให้ทีมงาน
ไก่ มานี่กินไก่ตู้กินไก่ดิ แล้วเราก็
ระวังเป็นเกาเด้อ
อาหารบำรุงเกา
อืม
เอานี่แกงแกะดินี่
แกงเกะ ทีมงานนี้กินแกงเกะ
น้ำบุรุ
นี่ กำลังทอดไข่อยู่
มันเราเจริญเรื่องโมเต
โอ้ยเราเฝ้าอีกา
เราเดินหายหมดว่ะเต็มต้น
<coughs> นี่ มันลงมานี่ไหม
ไม่ไม่ลง
อ๋อ
อยู่ให้ปัสราค่ะ อันนี้ก็จบวิตต้มจ่ะจะเป็นจบ
ฝังตามเนาะเรียงเร็ว
ทอดไข่ดาวครับ <coughs> เอฟ ซี ว่าน้องจอยว่า เอฟ ซี ให้เอาแก๊สออกห่างเทรลเลอร์อันตราย มันแบบไหนมันอันตรายแบบไหน เฮ้ยแม็ก
ฮะ
มันอันตรายไหมนี่
อันตรายยังไงมันรถติดแก๊สไม่อันตรายจ้ะ
เนาะ <laughs> มันเกี่ยวอะไรเนาะ
รถติดแก๊สไม่ใช่เราต้องเอาแก๊สออกดิจ้ะ
เออ งงเหมือนกันเลย อันตรายตรงไหน
อ๋อกลัวกลัวทีทะโลไงมันจะเด่นโดนสีไง
อ๋อเออดิเนี่ยเวลาทอดไข่มันจะกระเด็นไปใส่หรือเปล่าจอย
เออ โดนเลนไงพอโดนเลนปุ๊บมันจะเป็นมันจะหมองหมองไง
นะเออ ใช่ใช่ เฮ้ยต้องเปลี่ยนทาง อืม เอาไว้ฝั่งนู้น นี่นี่เนี่ยไว้ตรงนี้ อาจารย์ไว้นู่นให้เราเด้อ เนี่ยไว้ตรงนี้
อือ
ไกลๆหน่อยทางเก็ตเอาไว้ตรงนี้
เอาเก็บไปนู่น
อืม
เอาเตียงไปนู่นแล้วนั่งจะได้ทิ้ง
อืม
ยุบ
ย่อย
สีทะเลาะ
สีถลอกเป็นแบบพี่ชูอ่ะ
สีไม่ทะลุ
ไม่ก็ช่วยเรากินเหล้าตอนเย็นไง
จะได้ไม่หงายท้อง
เออ
ที่ได้มาไงท้อง
เราอยากได้เอแล้วรีบจัดนะ
ไปรีบไปส่งกับข้าวเร็ว เลยข้าวเช้ากินหมดหรือยังวะอยู่ในรถอ่ะ <laughs> ไม่ใช่เต็มกล่องอย่างนั้นหรอ
ใส่ไม่มีเวลา
มีเวลากินไหมนี่ โอ้
นี่เวลา
ขับไปด้วยกินไปด้วยบ่ ตายหาเลย
ดูจูเทรนลุก ดักคุยใจเลยด่าป้าได้ ตึกจากมุกตุปายุควยมีจุล
อืม เปลี่ยนจานชูก่อน ไป ไปไปส่งข้าว ไป
ไปวิ่ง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 
ไปเปลี่ยนจานชูครับผมกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ้ยเดินขายเลยขนมขนมขนม
เฮ้ยอุ้ย
ฮะ
ออน
ช้อน หนู ลืมซ่อน
โอ้ยโอ้
โอ้ย โอ้ ทีมงานนี้ เจาะสบายเลยครับ ฮะ อืม
นั่นเราก็ลงล่าง
ฮะ
นั่นว่าเขาลงล่าง
เขาเปิดไปทีละแค่นี้แหละ
ทั่วกันเลย
ฮะ
ดูนี่ตูดตูดลงกันเลยพวกนี้
อืม ตรงนี้ ทำไมอ่ะ
นี่แหละทางโน้นมาเกือบถึงเราแล้วนะ
เออแต่เราเนี่ยแหละไปเร็วกว่าเขา โอ้โห ตอนนี้ยืนห่างๆเลยครับจานชูกลับมายืนข้างเลยครับ เพราะว่าตรงนั้นมัน ใกล้ เอส เค สองร้อยเกินไปครับ บรรยากาศเย็นสบาย เอ้ยแจกจานชูด้วยนะ
ย้ายแล้วย้ายอยู่โน่น
เออ อยู่ใกล้ๆเนาะ
ถูกโลกเพราะว่ามันลำบากน้ำ ทำโต๊ะเลยเนี่ย
อืม ต้นอะไรวะ ได้เหมือนได้เจ๊เลย
ตัวอย่างงอนั่นยาว
สบายกินข้าวจานชู กินข้าวกินข้าว เดี๋ยวผมจะสเปรย์แทนครับ นี่ โอ้งานนี้เราต้อง มีสับเปลี่ยนกันครับ แมคโครต้องสเปรย์รถดำอยู่ตลอดเลยครับ อันนี้มาใส่ไปแค่นี้แล้วนี่เนาะ ใส่แค่นี้แหละ จานชูเดินมาตักข้างครับ แต่เราตักข้างเราต้องใส่แนวให้เขาด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ ทีมงาน คนขับแมคโครนี่ ไม่กินข้าวเลยทีเดียวครับบางคนนี่ห่อ ปลากระป๋องมากินในรถเลยนะ นี่นี่นี่คันนี้นี่ ทีเด็ดของงานเลย วันละสามสิบเที่ยว เอา เสียเอกอีสานอยู่ฝั่งทางโน้นครับ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมเยียนอยู่ ช่วงบ่ายเดี๋ยวจะไปเล่นด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ